เปิดรายการใหม่ครับ
ขอบสนาม BMX พบกับกีฬา bunny hop ครับโอ้
เชียร์คนได้ โอ้ใช้ได้ปะ ไม่ได้แข่งก็ได้ได้เหรียญเนี่ย ดูดิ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  ดูดิดูดิไม่ได้แข่งก็ได้เหรียญเนี่ยดูดิดูดิ
นพรัตน์ตรีประชานาถ
ครับ
สระบุรี
คำเตือนการปั่น BMX ผาดโผนในคลิปนี้เป็นการกระทำที่เสี่ยงอันตรายแสดงโดยสตันท์แมนมืออาชีพเป็นความสามารถเฉพาะตัว น้องๆหนูๆที่ดูอยู่ห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดเพราะล้มแล้วมันเจ็บไม่เหมาะกับคนโลกสวย feel เด็กเมกาเข้าใจเปล่าจอบอ สวัสดีแก๊งแก๊ง Rolls Channel มาอีกแล้ว ไม่ได้เปิดกล้องที่โรงโรงแรมวะ แม่งแบบ feel บ้านรูดเสร็จเลยจริงๆกูลืมแหละ นี่ก็ นั่ง chill แดกข้าวกัน ก็วันนี้มีอะไรแข่งบ้างวะเชษ
มีสเก็ต BMX
เฮ้ยยะดอ
BMX นี่เป็นรายการ park
ปากนี่
บินกัน
วู้ว้าววู้ว้าว
อย่างนี้เลย
กรรมการกูยังไม่รู้เลยเฮียต้องถามมัน เออว่ากันแก๊งๆไม่รู้ อี พี ไหนก็ไปดูเอาปกคลิปน่าจะรู้แล้วล่ะเนาะกูจำไม่ได้ตอนนี้เอะเจอกัน เอา
สวัสดีครับ
เต็มที่เลย
โนหนึ่งโนหนึ่งขอนแก่นครับเจอกันอีกแล้ว
อ่า เบื่อแม่งจริง โนหนึ่งจริงเปล่าวะ
ใช่ ใช่
ไอ้เหี้ยเขาฆ่าดิ
เขาไม่รู้เขาเขาหมดคำจะพูดไงเขาหมดคำจะพูดไงแบบเอื้อมไง
รอสักแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวเข้าไปสนามเพราะตอนนี้แม่งฝนตก เออเดี๋ยวน่าจะรีวิวรถกันก่อน ชอบก็จัดให้ไอ้เสร์ อ๋อนี่อยู่กับอีเวนต์แรกของวัน bunny hop กระต่ายกระโดดนะฮะ ใครยังไม่ได้ดูครับโดดจักรยานให้เป็นไปดู Rolls Channel ฮะ <laughs> ในช่องมีสอน เปิดทายด้วยพี่ถิ่น เย้เท่เป็นยังไง เฮ้ยโคราชเอาอะ โคราชบ้านเอง ไปรอดูตอนแข่งเลยดีกว่า เปิดรายการใหม่ครับ
ขอบสนาม BMX พบกับกีฬา bunny hop ครับโอ้
เชียร์คนได้ โอ้ใช้ได้ปะ เอสเคแม่งโคตรสูงไอ้สัตว์ สูงจริงสูงจริง
ผมมากับดวงไอ้แสด เก้าสิบห้าเซน เยเคนี่ครับนักกีฬาชิงเหรียญนะครับสามคน พี่ถินไอเจมส์พี่แว่น นัดโลนัดโล โคตรเอาอ่ะ ไอ้โคราชครับ เออเอาไว้เอาไว้เอาไว้ นัดโลนัดโลโล Channel ติดตามด้วย ทองแดงครับผม พี่ถินเหรียญทองแดง เหรียญแทงดองเฮ้ยถูกแล้วไอ้สัตว์ทองแดงนี่แหละ
มีเหี้ยสูงวะ
เท่าสะดือ อันนี้ชิงเหรียญทองนะครับใครแพ้เนี่ยเหรียญเงินเลย โอเค เหรียญทอง
ยินดีด้วยกับเราช่วงสีครับเหรียญทองครับ
เหรียญเงินไว้เหรียญเงินเอาไว้เหรียญเงิน
อีกแล้วเหรอ
เหรียญเงินเอาแล้ว ที่หนึ่งไม่ไหวไง เอามาดูเฮียเพชรแข่ง พร้อมแล้วเว้ย นะ เพชร ไอเพชรลงให้อุตรดิตถ์
สองเจ็ดนี้
เอาเว้ย โอ้ย
ท้อง
โอ้ ต้องงั้นนะ
มีอะไรใจไหมเนี่ยพี่หนุ่ม
แกล้งแกล้ง แกล้งแกล้งอ่ะต้องงั้นนะแกล้งแกล้ง
ไม่ค่อยอยากเล่นหรอกน้อง เหนื่อยนี่นี่นี่
แกล้งแกล้ง
งานเอ็กงานเอ็กซ์เนี่ย ไม่ใช่เนี่ยพี่จอดรถเนี่ย เมื่อกี้ผมเห็นน้ำท่วมคันอานจักรยานพี่แล้วนะ
เอาจริงเหรอไอ้สัตว์ อะไรนะ
ผมนัดโลครับน้อง
ฮีโมนา ไอพวกฮีโมนาทั้งหลายสวัสดีครับเกม
ดีครับพี่นัท สบายดี
สวัสดีก๊อต
สวัสดีครับผม
พรุ่งนี้ปาร์คมันแน่
ใช่ครับ
มึงลงอะไรเนี่ย
ลงปาร์ค
ไอ้
เฮ้ย
บินเป็นอ่ะเราอ่ะ
ไม่เป็น
เฮ้ยทำไงมีปีกป่ะน่ะ
อะไรนะ
ซื้อปีกต่อพี่ได้นะ
อ๋อสายสายบินเหรอ
เฮ้ยธรรมดาครับน้องๆไอไฮไอเกมไอก๊อตแก๊งฮาร์โมนี โอเคยินดีกับเจมด้วย
ครับ
เหรียญเงินกระโดดสูง ถ้ากูลงนะไอ้เหี้ยไม่ได้หรอก
มึงมุดมึงมุดมึงมุดรอด ขี่ชน
<laughs> โอเคเดี๋ยวเฮียเจมกลับบ้านก่อนเนาะแล้วก็ไปเจอกันกรุงเทพกทมแ ก่งแกงแก่งแกง
บายบาย
กลับแล้ว
ครับ
ไอ้เหี้ยมาแป๊บเดียวแก๊งฮีโมน่า เว้ย
ขับรถเล่นไง run-in run-in
รัดอินพ่องกี่ร้อยโลเนี่ย
เติม เติมลมยังไม่ได้เล่นเลย
โคตรนานนานเกิน รวยครับแก๊งแก๊งกูรวยครับน้องๆ
แก๊งแก๊งคนครูรูควยเหรอครับ
เฮ้ยโอเคเจอกันไฮขอบคุณมากที่มา
เจอกันครับสวัสดีครับเจอกัน
นะขอบคุณมากเกม
เจอกันกรุงเทพ
เออเจอกรุงเทพมาแน่นอน ไม่รู้คลิปจะได้ลงเมื่อไหร่เฮียแม่งดองเยอะเหลือเกินตอนนี้
วิธีวิธียูทูบเบอร์
เอาเจมส์บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันครับ
เทียเทียเพื่อนฝูง
กด subscribe หรือ unsub ก็ได้ครับ
กวาดไปสองเหรียญ
ไลค์ไลค์
เฮ้ย ไม่อันดิอันต่อยเลยนะเออบ้าไปแล้ว เป็นไงแก๊งแก๊ง ว้าเบื่อจังเลย ไม่ได้แข่งก็ได้ได้เหรียญเนี่ย ดูดิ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  ดูดิดูดิไม่ได้แข่งก็ได้เหรียญเนี่ยดูดิดูดิ โอ้ยผมชื่อนพรัตน์ตีประชานาคครับผม เอ เค เอเจ
ในโอกาสนี้คณะอนุกรรมการเหรียญทองแดงได้แก่เกรียงไกรโปรแกรมนครราชสีมา
เอ็นเอ็น บีครับ พี่ถิ่นครับพี่ถิ่นพี่ถิ่นพี่ถิ่น ยอด
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญเงินนพรัตน์ตรีประชานาถจากสระบุรี
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
และรางวัลชนะเลิศเหรียญทองได้แก่อนุรักษ์สูงศรีนครราชสีมา
จ้า เป็นไงแกงแกงเป็นไง สุดยอดไหม โอ้ ได้เหรียญเงินเฉย ยอดปะล่ะสุดยอดปะล่ะ
โอ้ยังเฟี้ยวยัง
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
อันนี้
ธรรมดาธรรมดา
แล้วแทนเหรอ
ผมชื่อนพรัตน์ตีประชานาครับเจมเองอะเจมอ๋อจำไม่ได้ฮะผมเจมฮะ เป็นไงเจม เย็ดเคเป็นไงครับน้องๆเป็นไงครับเจม ผมไม่ได้แข่งนะเนี่ยเย้เหรียญเงินนะครับน้องๆโอ้โห
กีฬา extreme ประเภท
เหรียญเงินว่ะอ้าวโถ
Best Technical
ก็เท่นะ
เราเน้นเท่เราเน้นเท่
เออกูก็ได้เหรียญเงินครับน้องๆ
จังหวัดศรีสะเกษ
เฮ้ยว่ากันแก๊งๆวันนี้หมดแล้วอ่ะก็ไปเจอกันโรงแรมแล้วกันเนาะเพราะว่าฝนแม่งตกดูดิ พอฝนตกปุ๊บไอ้สเก็ตบอร์ดแข่งไม่ได้ BMX ก็ ไปพรุ่งนี้เลยเป็นเป็น BMX Park เนาะ เออก็โอเค เจอกันพรุ่งนี้แล้วกันแก๊งๆชอบอย่าลืมสับตะไคร้ไลค์แชร์นะ Rolls Channel นะเว้ย โอเคแก๊งๆก็ตามที่บอกไปว่าไอ้เหี้ยฝนแม่งตกว่ะ ไอ้สเก็ตแม่งก็เลื่อนเป็นพรุ่งนี้ใช่ไหมเพชร
พรุ่งนี้สิบโมง
เออ BMX
กันอีกแล้ว
BMX กู BMX Park ก็เลื่อนไปพรุ่งนี้เหมือนกันเดี๋ยวไปมากันพรุ่งนี้เนาะแล้วก็จบกัน อี พี นี้ก่อนนะว่ากันเดี๋ยวหางานให้กูเยอะเลยเว้ยนะแกงแกง ถ้าชอบก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์นะ Rolls Channel เว้ยแล้วก็ใครที่แม่งอยากปั่น BMX อ่ะอยากสานฝันให้ไว้เด็กอ่ะทักมาเพจ Rolls Channel มีพร้อมเสิร์ฟนะแกงแกง นะลาไปแก๊งกูเด็ก
บ๊ายบายครับผม
นี่เป็นไงแก๊งกูโคตรใหญ่แก๊งสเก็ตบอร์ดอ่ะ โอเคนะ see ya แกงแกง
เฮ้ย
ไม่ได้เล่นกูก็ได้เหรียญวะน้อง
อันนี้ก็เล่นแล้วก็ได้เหรียญน้อง
ๆกูไม่ต้องเหนื่อยครับน้องๆพอดีผมนพรัตน์ตีประชานาคครับผมเจม เอ็น เอ็น บี ครับน้อง
ๆเยอะแค่ เชื่อไหม
ๆไอ้เจมมันเกาะกูดังนี้เออเบื่อเบื่อไอ้เจมมึงดูนะไอ้นี่ไปนะมึง กี่ขวดว่ากันไปหรือว่าจะเอาเป็นลังนายสัตว์ค่ารับเหรียญแทนเนี่ยฮะ
อ๋อ
สวัสดีครับ
ยังว่าอยู่
โอ้ยสวัสดีครับ
ครับผม
ไปด้วยนะครับไปด้วยนะครับ
ว่าอยู่ใครเข้ามา
รับบทเป็นพลขับ
ตอนแรกนึกว่าโจรเมื่อกี้ ใครวะ โลกเลยเมื่อกี้ ยิ่งยิ่งอยากอยู่อยู่ที่พักยิ่งแบบมีแต่เรื่องแปลกๆอยู่ช่วงเนี้ย
พี่ตั้นไม่จอดเป็นไปได้ไงวะ ไม่เห็นหรือเปล่า
เออไม่เห็นแหละผมว่า ไม่เห็นจริงด้วย
เฮ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ปิดปิดกล้องมาดิไอ้สัตว์
เห็นจริงด้วย
งงเลยเนี่ย
ครับผม อะไรครับยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งอ่ะ ไม่อยู่อะไรบนรถของขอนแก่นโอ้
โอ้ ยเหี้ยกูล็อกดีกว่าไอ้สัตว์ โอ้ยไปก็ได้เอ้ย
ครับเชิญครับเสียเชิญครับอันดับหนึ่งครับยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งเชิญเลยครับ
เออ ลงไงวะไอ้สัตว์
ครับผมยินดีต้อนรับนะครับ
เจอกันพรุ่งนี้นะ เจอกันพรุ่งนี้นะ
ได้ครับผม
subscribe และแชร์นะโร Channel รู้จัก
ครับผมฝาก subscribe ไลค์แชร์ช่องกันชีออเดย์ด้วยนะครับเฮ้ย
โร Channel นะครับฝาก subscribe และแชร์ด้วยนะฮะ
ฝากด้วยครับ
ตามสไตล์นะตามสไตล์
อ๋อ คนนู้นครับ
เอาไอ้สัตว์
ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่อง Rolls Channel ด้วยนะครับผม
น่ารักน่ารักไว้เจอกันพรุ่งนี้แล้วกัน
ครับผมครับผมเจอกันครับ
ไปละ bye bye ไปจริงๆละสัตว์
บ๊ายบายฮะ